มาพี่น้อง ขุดเตา <laughs> เรื่องงามยามดี ตั้งนานละ เป็นปีแล้ว ตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอนะ ก็เพิ่งจะได้ขุดใหม่นะ ขุดเลยพี่น้องสองเตา เหมือนเดิมเตาเงินเตาทอง ของช่างลอตโต้ เสียดายไม้นะ เขาเอามาทิ้งแล้วมัน จุดไฟทิ้งไปเฉยๆนะ ก็เลยไปขนมาตอนเช้าเสียเสียเวลา วันละเที่ยวสองเที่ยว ก็เลยได้มาขุดเตาใหม่ พอดี เบาๆเรื่องกังหันลมลงนิดนึงนะ พ่นสีเยอะนะมันเจ็บปอดมันอยู่กับ สารเคมี นี่เหมือนเดิม ตะเลิดแสนบาทเด้พี่น้องเด้อแต่เผาถ่านมาเนี่ย แค่เผาถ่านเด้ ได้มาก็เอาเลื่อย มาทอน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 ไว้ คือมันเป็นเงิน เงินทางใกล้นะเงินปัจจุบัน เงินทางไกลก็อีกต่างหาก นี่ก็ได้เสาใหม่ ก็ทำลงมาตรฐานเลยเพราะว่า ถ้าเราเตามันพังเยอะๆพังมากๆแล้วก็ถมถมแล้วก็ ทำเป็นโรงเก็บของอะไรประมาณนั้น นี่สองเตานี้ ได้วันละนี้พี่น้องเก็บหลัง ทั้งไถนา ไถหุดนะไถหุด ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ไม่รู้นะไถหุด นึกไม่ออก นี่ได้วันละนิด อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆ พี่น้องขุดอย่างนี้เด้อ วางฝาวางวางฝา ก่อนเนาะเทียบฝาเนาะ เทียบฝาปั๊บก็ตอกหลักไว้ เอาฝามันก่อนเอาให้ผูมาลอง แล้วก็ เดี๋ยวกล้องจะถูกแดด แล้วก็ ขุดเข้าไปคืบหนึ่ง เดี๋ยว พอได้ฝาแล้วก็ เข้ามาสักคืบนี่ ทั้งหมดอะ เยอะกว่านั้นก็ได้ เดี๋ยวมันจะพัง มันพังมันก็ไม่เป็นไร แล้วก็เอาเสาเสารั้วที่มันหักอะ แล้วมาพาด พาดแล้วก็ทำเป็นเป็นเป็นขอบบ่อก็ได้หรือถ้าใครมีอิฐบล็อกแล้วก็วาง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 อย่างนั้นก็ได้ แล้วค่อยเอาทะแยงลงไปอย่างนี้ ให้มันกว้างไปข้างล่าง นะครับ ไม่ใช่ขุดเสร็จแล้วไม่ใช่แบบ จะเผาเลยเด้ไม่ใช่เด้ ฉาบดีเด้ ถ้าถ้าถ้า ที่ไหนมันเป็นดินทรายมันต้องไปหาดินโพนนะ จอมปลวกนะ มาแช่น้ำแล้วก็มาฉาบ แต่ที่
เหนียวดินใน ดินแดงนะดินเหนียวดินฟูฟูน้ำพวกนี้ มันจะลื่นๆ เอา เทน้ำนี่แหละลงไป ใต้ก้นบ่อแล้วก็ กวนกวนกวนกับดินแล้วก็ฉาบฉาบฉาบ ได้วันละนิดพี่น้อง ล้างไม่ค่อยดี นี่ว่าว่าจะขุดเตา ให้ดูนี่โอ้ตั้งแต่ปีก่อนเนาะเพิ่งได้ทำเลย ช่างลอตโต้ก็พักงานเรื่องพวกนั้นสักนิดหนึ่ง เอา รอลูกค้าใน YouTube ก็พอ นี่ก็ได้มาสะสางเรื่องงาน
เรื่องเกษตรนะ จัดแจงสวนสักหนึ่งมันรกไม่ใช่อะไรพี่น้องมันรก นี่แหละได้วันละนิดขุดไปอย่างนี้เด้อ คืบหนึ่งเข้ามา ทั้งหมด เสียมเซาะๆข้างล่าง จะเอาลึกเท่าไหร่อะ ผมเอาเท่าเนี้ยเท่าเท่าเนี้ย เท่าเอวผมนะ เพราะว่าให้ ให้เราเงยหน้าขึ้นมา เร็วๆนะ มันเออมันจะได้ไม่ค่อยเข้าปอดเรานะ แล้วถ้าใครชอบชอบลึกชอบ ก็ได้ถ้าใครอยากได้เยอะนะ แต่มันจะไม่ปลอดภัยกับสุขภาพเรานะ เอาเป็นว่า ตอนตอนมันอยู่ข้างใต้ ใกล้ๆจะหมดเราจะได้นั่งเด้ แล้วนั่นแหละชั่วโมงการถูก มันก็มันยังอีกนิดนึงอ้วมันมากวนหนากองอีพอดหือหือมันจะมากวนหนากองกันนะจับมือดูดิเออ ลูกสาวนี่ลูกสาวนี่ นี่ ลูกสาวลอตโต้ อยู่มาตั้งแต่นู้นนะพี่น้อง ปีที่ ปีที่หนึ่งนะปีแรกนะ มาตัวนี้ก็สามปีนี่แหละ ตัวคู่กันมันตาย ไอเสือ น่าสงสารสงสารเนี่ยมาแรกๆมันไม่มีเงินนะ ไข่แล้ว กินแต่ไข่แล้วก็มา ปลาก็มีอยู่แต่ไม่กล้าฆ่านะนานๆจะจะฆ่าไก่ให้หมากิน <laughs> แต่ทุกวันนี้ ไม่สนใจละบาปก็บาป รักษาปากท้องเราดีกว่า <laughs> คือเหมือนเหมือนเหมือนกันการสะสมถ่านนี่ก็เหมือนเราสะสมพลังงานเนาะ เหมือนเราเรามีเรา ยุ้งฉางอ่ะมีข้าวนั่นแหละเหมือนกันเรามีถ่านแล้วก็จะมีความมั่นคงด้านพลังงาน เราต้องใช้ถ่านใช้ฟืนหุงหาอาหารดิ มนุษย์นะ ถ้าใครอยากมาพึ่งตนเองนี่จะไปใช้แต่เตาแก๊สนี่ ชิบหายหมดเด้เออถ้าใครเจ้าอยากทำข้าวต้มเจ้าอยากทำแปรรูปอันนั้นอันนี้เราก็ใช้พลังงานของเรานี่แหละ ไม่น่ามันมันมีส่วนสำคัญในการ พึ่งพาตนเองนะสำหรับว่าถ่านถ่านหรือฟืน เตาฟืนเตาถ่านทำได้หมด แต่อันนี้คือ อาศัยถ่านเป็นหลัก ถ้าใครจะทำขนมทำกวนน้ำต่อน้ำตาลมันก็ต้องใช้ฟืน นะ แล้วก็ปีนี้ก็จะเอาน้ำส้มควันไม้ ปุ๋ยแพง น้ำส้มควันไม้ในฉีดอะไรก็งามนี่ แล้วก็ไม่ค่อยมีแมลง มันจะเป็นใบเขียวๆพี่น้อง มันมีหลายเรื่องอยู่เป็นพวกจุลินทรีย์น้ำหมักน้ำอะไร ช่างลอตโต้ทำได้หมดเด้ออกมาทีแรกทำหมดเด้แล้วก็ รู้สึกว่าเออมันได้ผลจริงที่เขาเผยแผ่ในช่อง YouTube นะ พวกที่เขาทำกัน เป็นเรื่องจริง แต่ว่า เดี๋ยวต่อไปต่อไปนะในช่องเราจะเอาทำมาลงเรื่อยๆว่าหนทางการอยู่รอดของมนุษย์เราเราก็คือเราพึ่งตนเองนี่แหละแล้วมันทำได้จริงพึ่งได้จริงเด้ สมมติเจ้าเห็นบ่นี่หญ้า เราไม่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  ไม่จุดไอ้ตอซังข้าวนะ ไม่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 จุดฟางข้าวนี่ เราก็ต้องไถ สองทีได้ไถหุ่นนี่ ฟางถึงจะละเอียดนะ แล้วมันก็จะเป็นปุ๋ย พอเราหว่านข้าวไปข้าวมันก็จะจะไม่เหลืองมันจะเขียวมันขึ้นมามันก็เขียวเลย แล้วก็ฉีด อี เอ็ม นี่แหละมันมันมีหลัก มีหลักมีวิธีทำ แบบวิธีพึ่งตนเองนะที่ ทำได้จริงนะแล้วก็ ประหยัดต้นทุนนี้ ตรงนี้ กับข้างหน้านี่หมดแค่กระสอบเดียวดิต่อปีมันไม่ได้หมดเยอะดิ ได้เป็นสิบสิบกว่าหนึ่งดิ เจ้าจะว่าเนี่ยมันน้อยเด้ นั่นแหละ ถ้าใครเราเราใครทำแล้วใครรู้ วิธีประหยัดเนี่ยมัน มันอยู่ได้เกษตรกรจริงๆมันอยู่ได้ เม็ดหนึ่งมันออกมาเป็นตั้งกี่รวงจะว่านะ แต่ว่าเราเราทำไม่ถึงเราทำแบบ ทิ้งทิ้งขว้างๆนะ ถ้าเราทำแปดชั่วโมงต่อวันหรือว่าเราทำงานทุกวันแบบหน้าที่ชาวนาเนี่ยหน้าที่คนทำสวนทำไร่เนี่ย พวกมันรวยเหรอคน จริงๆเด้อันนี้เหมือนกันนี่ถ้าเจ้ามีสองเตานี่สองเตาทำเจ้าเจ้าหาไม้ทันเราจุดเจ้าเผาเจ้าเจ้าไม่กลัวตาย ไม่กลัวว่าสุขภาพเจ้าเสียเหมือนเราเราทำงานให้คนอื่นนี่ มันก็รวยได้ละ ไม่ได้ว่าช่างลอตโต้จะขี้คุยได้ไม่ใช่เด้ ก็ออกมานอกว่า ตกระกำลำบากแล้วก็ได้มาค้นพบตรงนี้ไง ถึงรู้ว่าเออ เฮ้ยทางเลือกของชีวิตคนเรามันมันมันก็มีนะ ไอ้ที่เราไปทำงานให้เขาแล้วเราได้เงินมาเศษเงินมาเล็กๆน้อยๆนะเราไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้าน เราใช้ไม่กี่วันมันก็หมดเลย แต่ไอ้นี่เนี่ยไม่ใช่ดิ